การ Bypass iCloud ด้วยโปรแกรม SMD Bypass นะครับ โปรแกรม SMD Bypass รองรับ iPhone 5s ถึง iPhone X นะครับ iOS 12 ถึง 14.8 นะครับ ผมมี iPhone 6s Plus นะครับ iOS 10 นะน่าจะ 13 นะครับ 13.6 นะครับ ก็ อันดับแรกเราต้องทำการ jailbreak เครื่องก่อนนะครับ jailbreak เครื่องก่อน ผมจะใช้เวอร์ชันนะครับ checkra1n เวอร์ชัน0.12.4 นะครับ กด Start นะครับ ตัวเครื่องก็จะ drop เข้าหน้า Recovery Mode นะครับ จากนั้นกด Start ครับ กด Power แล้วก็ปุ่ม Home ค้างนะครับ ปล่อยปุ่ม Power ครับ แล้วก็ปล่อยปุ่ม Home ครับ โอเค done นะครับ ก็คือ jailbreak เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้น ให้เปิดโปรแกรม SMD นะครับ <coughs> อย่าเพิ่งไปลงทะเบียน SN นะครับ ให้ทำตามขั้นตอนในวิดีโอนะครับ ก็คือ jailbreak นะครับ jailbreak เสร็จแล้วก็มาใช้โปรแกรมนะครับ SMD ตัวนี้ในการเช็คนะครับ เพราะว่า โปรแกรมไม่ได้รองรับทุกเครื่องเสมอไปนะครับ บางตัวก็ได้ บางตัวก็ไม่ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ Your device support นะครับ ก็คือ support นะครับ support สามารถ bypass ได้นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน SN ลงทะเบียน SN ลงทะเบียน SN มี 2 ช่องทางนะครับ ก็คือราคาช่างนะครับ ก็ส่งทางเฟซนะครับ ส่วนราคาส่งนะครับ ราคาส่งก็มาที่เว็บนะครับ gsmunlock247.com นะครับ ก็คือเป็นเว็บของผมเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่สมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกนะครับ นะครับ สมัครสมาชิกก็คือกดตรงนี้นะครับ Registration นะครับ สมัครสมาชิกเว็บเสร็จนะครับ ก็ส่ง User ของท่านนะครับ มาทาง Facebook ของผมนะครับ เพื่อ Active User นะครับ หลังจาก Active แล้วนะครับ ก็กด Login ได้เลยนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ มาตรงที่ Place Order นะครับ แล้วก็ IMEI Service นะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ SMD นะครับ เพราะเราจะใช้โปรแกรม SMD นะครับ SMD ทีนี้รุ่นนะครับ มีรุ่นนะครับ รุ่นให้เลือกนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone 6s Plus นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ อย่างตัวนี้ 25 เครดิตนะครับ ปัจจุบัน 25 เครดิต อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เอา 34 ไปคูณนะครับ เพราะว่าปัจจุบัน 1 เครดิตเท่ากับ 34 บาทนะครับ แต่ว่า เครดิตจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ขึ้นลงนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ให้ดูราคาที่หน้าเว็บนะครับ เป็นหลัก อย่างตัวนี้ 25 เครดิตนะครับ 25 คูณ 34 นะครับ ค่าลงทะเบียนก็อยู่ที่ 850 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวอื่นก็เช่นกันนะครับ ก็เอา 34 ไปคูณนะครับ อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ก็เอา 34 ไปคูณ นะครับ ในตัวนี้ผมจะเลือกเป็น iPhone 6s นะครับ 6s นะครับ 25 เครดิตนะครับ ก็ SN ก็เอามาจากหน้าโปรแกรมเลยนะครับ ไม่รู้มันก๊อปได้หรือเปล่า มันก๊อปไม่ได้ W W Q E W Q E R L S ทวนนะครับ <coughs> โอเค ถูกต้องนะครับ จากนั้นกด Place Order นะครับ นะครับผมลืมบอกนะครับโหลดโปรแกรมวิธีการโหลดโปรแกรมนะครับ ลิงก์โปรแกรมนะครับก็คือก๊อปตรงนี้นะครับ แล้วก็ กด ไปที่ก็ได้นะครับหรือว่าก๊อปไปวางใน Google นะครับโหลดใน Google ก็ได้นะครับ ส่วน ช่วงที่รอนะครับช่วงที่รอ ตัวนี้ถ้าขึ้น in process นะครับขึ้น in process เราสามารถ กด active device ที่โปรแกรมได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเติมเครดิตนะครับสำหรับที่ท่านต้องการเติมเครดิตนะครับก็ กดเข้ามาตรงนี้นะครับข้างในจะมีวิธีการนะครับวิธีการว่า ส่งสลิปโอนเงินไปที่ไหนนะครับแล้วก็บัญชีเลขบัญชีอะไรนะครับ อัตราการแลกเปลี่ยนต่างๆอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้เรามาที่โปรแกรมนะครับหลังจากที่เรา ส่ง SN แล้วนะครับขึ้น in process แล้วนะครับก็คือให้เรากดที่โปรแกรมได้เลยนะครับ คลิกตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะ ได้ไม่ต้องตั้งค่านะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่า เราอาจจะต้องรอก่อนนะครับ5นาที10นาทีนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองมากดอีกทีนึงนะครับ ยังไม่ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวช่วงรอนะครับ ช่วงรอเรามาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ หลังจากที่เรากด activate device เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะเข้าหน้าหลักนะครับ จากนั้นให้เรามาทำการบล็อก OTA ตรงนี้นะก็คือปิดการอัปเดตนะครับ ปิดฟังก์ชันการอัปเดตนะครับ ส่วนตัวนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น Fix Reset นะครับ ก็คือตัดฟังก์ชัน Reset นะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ หรือเขาเขียนผิดหรือผมเข้าใจผิดก็ไม่รู้นะครับ หลังจากที่ทำตัวนี้เสร็จนะครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือมา remove jailbreak นะครับ เดี๋ยวผมลองกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค น่าจะได้นะครับตัวนี้ <coughs> นะครับตัวเครื่องก็จะดีดเข้าหน้าหลักเลยนะครับ ถ้าเราติ๊ก skip setup นะครับ ก็คือข้ามการตั้งค่านั่นเองนะครับ ตัวเครื่องก็จะเข้าหน้าหลักเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องเข้าหน้าหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ <coughs> เรามาทำการปิดอัปเดตนะครับ อ๋อผมเข้าใจผิดนะครับ ผมเข้าใจผิด ก็คือ <coughs> ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ติ๊กทั้งหมดเลย ผมนึกว่ามันจะเป็นเหมือนโปรแกรมอื่นนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่นะครับ ก็คือติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ติ๊กทั้งหมดเลย แล้วก็มากด Active Device ตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ <coughs> ก็คือสรุปนะครับ สรุป <coughs> อีกรอบนึง เพราะผมก็เพิ่งใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็คือขั้นตอนนะครับ ให้เราทำการ jailbreak นะครับ jailbreak เสร็จแล้วก็มาเช็คนะครับ ตัวเครื่องอที่โปรแกรมต้องขึ้น is support แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราเอา SN มาลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนได้ 2 ช่องทางก็คือราคาส่งนะครับ ลงทะเบียนในเว็บนะครับ ที่หน้าเว็บนะครับ ส่วนราคาช่างนะครับ ก็จะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ100 200นะครับ ส่งทาง Facebook นะครับ SN ส่งทาง Facebook นะครับ จากนั้นหลังจากที่ลงทะเบียน SN นะครับ ใช้เวลารออยู่ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ แล้วก็ให้เรามาติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ติ๊กทั้งหมดเลย แล้วก็กด activate device นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในครั้งเดียวนะครับ กดครั้งเดียว